สบายสไตล์ส้มจี๊ดสวัสดีค่ะ พบกันในวันนี้นะคะ เดี๋ยวส้มจะพาเพื่อนๆค่ะ มารับประทานอาหารกันนะคะ ช่วงนี้ก็บ่ายๆแล้วค่ะ ก็เช้าบวกเที่ยงเลยนะคะ กินในช่วงบ่าย ได้เมนูเป็นทะเลค่ะ ทะเลผัดผงกะหรี่ค่ะ กล่องนี้ 50 บาทค่ะ สั่งมานะคะ ส่งถึงที่ด้วยค่ะ สะดวกดีค่ะ วันไหนที่ยุ่งๆไม่ได้ทำกับข้าวก็ ซื้อเอานะคะ ง่ายดี ร้านนี้นะคะเขาจะทำกับข้าวอร่อยแล้วก็รับส่งทั่วเขต เทศบาลวานรด้วยนะคะ ร้านดงไผ่นะคะ ถ้าเพื่อนๆผ่านมาทางวานรก็แวะรับประทานได้ค่ะ ร้านเขาจะอยู่ถนน วานรไปอากาศอำนวยนะคะ มีอาหารตามสั่ง มีข้าวแกงนะคะ บริการโดย น้องโสพิตาคนสวยนะคะ เจ้าของร้านทำกับข้าวเองด้วย ส่งด้วย อร่อยค่ะ วันนี้ส้มสั่งเป็น ทะเลผัดผงกะหรี่ค่ะ ทะเลน้องเขาก็จะมีนะคะปลาหมึกนะคะ กุ้ง ลูกชิ้นปลา หอยนะคะ ให้ข้าวมาเยอะเลย ทานด้วยกันค่ะ รสชาติดีค่ะ จานใหญ่ๆนี่50 บาทนะคะ กุ้งได้หลายตัวเลยค่ะ ถ้าเพื่อนๆได้ผ่านมาทางวานรก็แวะรับประทานได้นะคะ ทำเร็วค่ะ ส่งเร็วด้วย วันนี้ยุ่งค่ะ ก็เลยไม่ได้ทำกับข้าวนะคะ ส้มทำขนมเค้กกล้วยแล้วก็ไปส่ง หลายที่เลยค่ะ วันนี้ ข้าวร้านนี้เขานุ่มดีนะคะ ปกติแล้ว ร้านอาหารตามสั่งจะใช้ข้าวเกษตรใช่ไหมคะ แล้วมันก็จะแข็งๆ กินไม่อร่อย แต่ร้านนี้ใช้ข้าวหอมมะลิค่ะ เป็นเม็ดแล้วก็นุ่มหอมดี ได้กุ้ง3ตัวใหญ่ๆเลยนะคะ อันนี้เป็น น้ำสิงเลมอนโซดานะคะ อร่อยดี ซ่าซ่า เปรี้ยวๆ แคลอรี่ศูนย์ด้วยนะคะ อร่อยดีค่ะ อิ่มแล้วค่ะ ขอบคุณนะคะที่รับชมคลิปของส้มจนจบนะคะ แล้วก็กดติดตามช่องสบายสไตล์ส้มจี๊ดด้วยนะคะ ถ้าชอบก็กดไลค์ ถ้าใช่ก็กดแชร์เม้นมาพูดคุยกันค่ะ เป็นกำลังใจให้กันและกันนะคะ คลิปนี้ลาไปแล้ว บ๊ายบายค่ะ